นี่มา อ่าด่าเด็กไอ้เหี้ยเด็กควยนะครับ อ่า ถามว่าภาพมันภาพไม่ชัด อ่า ภาพไม่ชัด คือ ถ้าถ้าปรับเป็นร้อยร้อยพันอย่างเงี้ย มันก็อาจ มันอาจจะกระตุกก็ได้นะครับ หรือมันภาพอาจจะไม่ลื่นนะครับ ผมจะ ปรับพยายามปรับให้ชัดที่สุดนะครับ เสียงก็ค่อย ก็ไม่มีไมค์ครับ เอามาจากไหนครับ ไมค์ผมเสียครับ คุณภาพช่องก็ดีอยู่นะครับ มึงเป็นอะไรครับ มึงใส่มึงมึงชอบชูเยอะครับควยนะครับ อ่ะไอสัตว์เด็กเขี้ย นะครับ คนนี่ก็ห่วยเอ้าก็กูไม่กูไม่เคยไม่ค่อยเล่นคอมไอสัตว์นะกูเลยไปบอกกูก็โหดกับมึงแล้วกันไอ้เขี้ยนะครับ ครับไม่เป็นไรครับไฟบ้านกูเยอะครับ เอามาจากเอามาจากบ้านมึงครับ อืม ครับกูไม่มีเป็ดครับ อ๋อเล่นพ่อพ่อมึงสิครับ โอเคครับเข้าใจละ เครื่องไม่ได้กากครับ เครื่องเลยกับพ่อมึงอีกครับ ผมไม่ได้คุยครับ ผมมีคุยครับเอ้าวันนี้คือผมมี อ่า พ่อผมก็มีควยนะครับ พี่ผมก็มีควยผู้ชายหมดเลยครับ แม่ไม่มีครับ เข้าใจไหมครับ ไอเด็กเหี้ย